ตอนนี้เราได้พัสดุมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะ ดูของข้างในกัน
นี่คืออะไร
ถ้าดายังไม่บอก เราสั่งจากร้าน Big Camera ซึ่งจริงๆแล้วมันมีร้านที่ขายถูกกว่า แต่ก็เพื่อความสบายใจเราก็เลยสั่งจากร้านค้าดีกว่าเผื่อมีอะไรจะได้เคลมได้
Official ใช่ไหม
ใช่ ถึงแม้ว่าร้านอื่นเขาก็มีประกันนะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วมันก็คือกล้องโพลารอยด์นั่นเอง ตัวนี้ชื่อว่ารุ่นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ทาดา
เดี๋ยวมันสะท้อน
คือ Fuji Instax Square SQ1 เป็นรุ่นออกใหม่
Inspire
ซึ่งไม่รู้ว่ามันออกมานานแล้วมั้ง แต่ว่าน่าจะใหม่ที่สุดหรือไงก็ช่างมันเถอะ แต่ว่ามันใหม่สำหรับเรานะ แล้วก็ถึงเราจะมีกล้องโพลารอยด์หลายตัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ถ่ายออกมาเป็น square ทุกที่เรามีเป็น Instax Mini เรามาแกะดูข้างในกัน
ครับ กล่องมันสวยไหม
ก็สวยดีนะ ไม่ก้องแก๊งดูคุณภาพดี
อ่าฮะ มีใบรับประกัน
หลายชั้นกว่าจะถึง พรุ่งนี้จะถึงไหมเนี่ยกล้อง
แต่มีตัวแทนที่ไทยไงเพราะว่าจะมี
อันนี้น่าจะเป็นสาย และแล้วเธอก็อยู่ในนี้ ใหญ่เหมือนกันเฮ้ ทาดา
โอ้สีอะไรครับเนี่ย
สีชื่อว่า Glacier Blue สักอย่างนะ
มันไม่ฟ้ามากเนาะ
อยู่ไหนเอ่ยลูก เป็นสีฟ้าขุ
มัน ขุ่น
่นๆพาสเทล นมนม นี่ไง Glacier Blue อุ้ยสามารถเซลฟี่ได้ด้วยเหรอ มี off มี on เดี๋ยวขอไปดูคู่มือก่อนนะ
ด้านหลังอ่ะ
มันไม่น่าใช้ยากหรอกแต่ว่า
The top view อ๋อฟิล์มออกจากมุมนี้
น่ารัก โอเค
โอเค
เดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ นี้เป็นของทั้งหมดที่ได้มา คัตเตอร์ไม่เกี่ยวนะ ก็ตัวกล้องแถมแบตให้2ก้อน
เป็นแบบ
งงอยู่ว่าต้องใส่ทั้ง2อันหรือว่าสำรองหรือยังไง แต่ประเด็นคือเป็นแบตประหลาดด้วยเว้ย นี่มันหาซื้อได้ในท้องตลาดไหมเนี่ย
CR2 นี่ก็คือแบตเตอรี่สำหรับกล้องถ่ายรูปปกติครับหาซื้อได้ทั่วไป
โอเค ครับผม แล้วก็อันนี้ที่แรกก็งงว่ามันคืออีหยัง ดูจากคู่มือที่แถมมา น่าจะเอาให้ติดตรงนี้ให้มันแบบว่าหมุนได้สะดวก
Instruction
มือเดาเอานะคะ เดี๋ยวลองติดดูค่ะ ยังไงฉันต้องหมุนตรงนี้เหรอ
อือฮึ
หรือว่ายังไง เป็นตัวจับ เป็นกริปอย่างเงี้ยมั้ง
ไม่ติด ไม่ติดก็ได้ถ้ามันจะไม่กลัวไม่สวย
จึ๊บ อย่างเงี้ยเหรอ
นะฮะ
ก็มันก็จับแล้วมันก็แค่กดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เชะ
ตอนนี้ใส่ถ่านในช่องนี้นะฮะ
สรุปว่าใส่2ก้อนครับผม
ใส่สองก้อน ใช้แบตเตอรี่
เปลืองเหมือนกันนะนี่
ใช้พลังงานค่อนข้างสูงสไลด์ไปข้างบน
อะไรวะ แล้วสไลด์ไปข้างบน
แล้วก็ใส่
อ๋อ บวกไว้ข้างล่าง ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ปิดฝา แล้วลองเปิดดูจี้ เปิดไงวะ off on อ๋อ มันก็จะออกมาแบบนี้ แล้วก็มีอีกหมุนอีกอันคือเซลฟี่ถ่ายตัวเอง น่าจะแบบโฟกัสใกล้อย่างนี้ป่ะ
ใช่แล้วก็มีตัวกระจกสำหรับมองว่าเซลฟี่อยู่ใน
อ๋อ เอาออกก่อน
compose ที่โอเคไหมอะไรเงี้ย
เวลาใครมีอะไรแปะอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะกระเป๋าหรือกล้องอะ
ให้แกะออก
ให้เอาออกนะ พอถึงวันหนึ่งอยากเอาออกมันจะเอาออกไม่ได้
มันจะเหนียว
แล้วก็แสดงว่ามันไม่มีปุ่มของการวัดแสงอะไรมันจะจัดการของมันเองเนาะ เสร็จใช่ไหม เก็บ
อืม
ก็กดลงไว้เหรอ ส่วนใหญ่กล้องโพลารอยด์มันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอายัง
โอเค นี่คือการทดสอบ รูปแรก ตรงนี้ ร้านกาแฟแถวบ้าน
ไปนั่งในห้องแอร์ฉันร้อน เมื่อกี้เราก็ออกไปถ่ายแล้วนะ ก็คือได้มาเป็น2รูปนี้
ถือว่าดีนะ
ถือว่า เลนหรือว่าอะไร รูรับแสง น่าจะดีกว่ากล้องตัวเดิมของเรา เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้นั่งตากแดด
ใช่
เราแค่อยู่กลางแจ้งแต่ว่าไม่ได้ตากแดด แล้วพี่แกงก็อยู่ไกลเราประมาณ2เมตร แต่ว่าไม่ได้มืด
ใช่
ส่วนอันนี้พี่แกงยืนตากแดดรำไร แล้วเราอยู่ห่างประมาณเมตรครึ่ง ก็ชัดดีนะคะ ที่ถ้าเป็นตัว Hello Kitty เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ในระยะที่แบบอย่างเงี้ย จะมืด ต่อให้ยืนตากแดดก็ยังแค่มองเห็น แต่ว่าไม่ได้สว่างสดใส มันเป็นปกติของฟิล์ม อะไรนะ Instant Camera ทั้งหลายแหละพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นตัวเลนส์ตัวรูรับแสงอาจจะดีกว่า ฟังก์ชันของมันตรงนี้เห็นไหม มันจะหมุนได้แค่3อย่าง
อืม
ตรงนี้เนอะ ก็คือ on off แล้วก็ selfie selfie ก็คือโฟกัสระยะใกล้หน่อย จะเอาไว้ใกล้หน้าได้อย่างนี้ ถ้าเราอยากถ่ายของ close up ก็ให้เราหมุนไปที่ selfie แล้วก็ถ่ายของ มันก็จะไม่เบลอในขณะที่ถ้าเป็นกล้องรุ่นเก่าของเรามันจะเบลอ
ใกล้สุดเท่าไหร่30เซนฟุตหนึ่ง
ไม่ได้บอกไว้ในคู่มือ
อืมโอเค
แต่ก็คิดว่าประมาณมือถืออย่างนี้คือเซลฟี่
alright
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเท่านี้ ไม่น่าจะใกล้ขนาดนี้ได้ เลนส์มันไม่น่าทำได้ ตัวนี้มันไม่ได้เราหมุนเปิดอย่างเดียวเลย เราไม่ต้องมาคิดเองว่าวันนี้แดดออกหรือแดดหม่นหรือแดดหรือฟ้าอะไร
มันคำนวณให้
แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ เราต้องมาคิดเองว่าวันนี้ cloudy sunny ในร่มหรือว่า outdoor นะครับฉะนั้นก็จะใช้งานง่ายกว่า
ตื้อตื้อตื้อ
วันนี้จะรีวิวกล้องฟูจิฟิล์มรุ่น Instax ทั้ง 3 ตัวนี้ ก็คือพอดีว่าวันนี้เราได้กล้องมาใหม่นั่นก็คือตัวนี้นะคะ
Instax SQ1
SQ1 อะไรสักอย่างแต่มันมีตรงกลางอีกอันนึงแต่
อ่า
จำชื่อมันไม่ได้ อันนี้เป็นอันที่น่าจะออกใหม่ล่าสุดมั้งจากที่เราไปเดินยืนดูที่ร้านเราก็ไม่เห็นอันใหม่กว่านี้นะ แต่มันก็ออกมาได้สักพักแล้ว เราเพิ่งซื้อนั่นคือประเด็น อันนี้เป็นตัวที่เราได้มาคิดว่าเกิน 10 ปีแล้ว นะหลังจากนั้นเนี่ย ฟูจิฟิล์มก็พัฒนาแล้วก็ออกกล้องที่เป็น เขาเรียกว่า Instant Camera ซึ่งจริงมันก็คือการถ่ายภาพแบบโพลารอยด์แต่โพลารอยด์มันคืออีกยี่ห้อหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่ากล้องโพลารอยด์ยี่ห้อฟูจิมันก็จะเหมือนบอกว่าให้ไปซื้อแฟบยี่ห้อโอโม่อย่างเงี้ยเพราะนี่มันคือกล้องฟูจิ Instax ทีนี้อันนี้ออกนานแล้ว10 ปีกว่าแล้ว แล้วก็อันนี้น่าจะออกประมาณปีหรือ2 ปีที่แล้ว แต่ว่าเราเพิ่งซื้อหลังจากที่เรากลับมาที่เมืองไทย ก็คือเก่าแล้วแต่ว่าเราเพิ่งได้ ก็รีวิว3ตัวเทียบกัน ละกันเนอะว่าแบบซึ่งไอ้10 ปีเนี่ยไม่รู้จะเอามาทำไมแต่ว่า เอามาให้ดูเฉยๆนะแล้วคิดว่าระหว่างทางจากอันนี้มาเนี่ย มันก็จะมีแบบโห20 กว่ารุ่นแต่ว่า ช่างมัน
ครับ
อ่ะเราเริ่มที่ฟิล์มก่อนละกันดันไม่ได้เอาตัวฟิล์มมาด้วย ก็คือ2ตัวนี้จะเป็นชื่อของมันคือ Instax Mini แปลว่าใช้ฟิล์มไซส์นี้นะในขณะที่อันนี้คือ SQ ซึ่งก็ย่อมาจาก Square มันคือจะเป็นอันนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันไม่ได้ถึงกับครึ่งครึ่งแต่ว่ามันเลยมาเท่านี้นะฮะความใหญ่ ทีนี้ในเรื่องของฟังก์ชันของมันละกันเราดูที่ตัวแรกนะ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่อันนี้แล้วแต่เผื่อใครจะซื้อมือสองเนาะถามว่ามันยังใช้ได้ไหมมันยังใช้ได้อยู่นะ วิธีเปิดก็คือดึงอันนี้ออก แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ใส่ฐาน มีให้ปรับ2ที่ก็คือ แดดจ้า sunny กับ cloudy แบบมีเมฆแค่นั้น ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องหมุนเอง มีพระอาทิตย์จ้ามาก จ้าน้อยหน่อย แล้วก็ cloudy 3อันต้องหมุนเอง ถ้าเกิดว่าวันนั้น แดดออกเยอะแล้วเราดันไปหมุนที่เมฆเนี่ย มันก็จะ ในทางกล้องเขาเรียกว่าอะไร มันจะ over หรือ under นะ
Under.
สักอย่างเนี่ย คือถ้าเราหมุนผิดอะภาพมันก็ผิดไปเลย ซึ่งเราก็เป็นอยู่บ่อยๆ นี่คือปัญหาของมันว่าเราต้องทำเอง มาที่อันนี้ ตัวนี้เทคโนโลยีอาจจะเพิ่มตรงที่ e option ตรงหมุนเนี่ยมีเยอะขึ้น นะ ก็จะมีแดดออกมาก แดดออกปานกลาง ฟ้ามีเมฆ แล้วก็รูปบ้านก็คือหมายความว่าถ่ายในร่ม indoor มีแฟลชเหมือนกัน กล้องพวก Instax พวกนี้มันไม่ได้เลนส์ดีเหมือนกล้องดิจิตอล แล้วมันก็ไม่ได้ โฟกัส ดีหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร close up อะไรได้ใกล้ เพราะงั้นมันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพของมันอะเนาะแค่พอถ่ายแบบขำๆ
คุณภาพของภาพ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราหมุนผิด อาจจะทำให้ over หรือ under ได้มืดหรือสว่างเกินไป ส่วนอันนี้ที่ออกมาใหม่ล่าสุด
ใช่แล้ว
เราจะหมุนได้แค่ 3 อันตามสติกเกอร์นี้ก็คือเปิด เอ้ย ปิด เปิด แล้วก็โหมดเซลฟี่ ปิดคือปิด เปิดคือเปิด เซลฟี่แปลว่า close up ก็คือเราจะเอามาถ่ายตัวเองก็ได้ โดยการที่มันมีกระจกน้อยๆให้ตรงนี้ หรือถ้าเราอยากถ่ายดอกไม้ถ่ายขนมอย่างเงี้ย ก็ให้หมุนไปที่โหมดเซลฟี่ ต่างกันที่ฟิล์ม ราคาฟิล์มพอๆกันนะ ไม่ใช่ว่าอันใหญ่จะแพงกว่าจะลองให้ดูคุณภาพของภาพที่ได้ว่าเลนส์มันต่างกันแค่ไหน
คุณ
เราไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องเยอะนะ เราก็ไม่ได้มาขายกล้องด้วย เราแค่มารีวิว เรื่องของเรื่องคือได้อันนี้มาใหม่เราก็เลยมารีวิว ตัวนี้ก่อน ถ้าอันนี้คือถ่ายกลางแจ้งแบบยืนตากแดดเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะถ่ายในอาคารแฟลชมันก็จะออก อันนี้เป็นดิฉันเองสมัยที่ผอมนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็ not bad นะ สีเสืออะไรของมันก็โอเค ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่อยู่ในร่ม ซึ่งฉันควรจะหมุนไปที่ในร่มใช่ไหม แต่ฉันลืมหมุน
รูปฉันเอง
ฉันก็ไปหมุนให้มันเป็นแดดออก
ก็เลยภาพ
พอฉันหมุนแดดออกกล้องมันก็เรียนรู้ว่า อ้าว งั้นแฟลชก็ไม่ต้องออกสิ เพราะฉะนั้นภาพก็เลยมืด มันก็จะเป็นปัญหาของตัวนี้ แต่เทียบกันนี่กับนี่ เราคิดว่าตัวแรกที่ 10 ปีที่แล้วอ่ะ ให้ภาพที่สีสดมากกว่าอีคิตตี้นี้อีก ซึ่งอีนี่มีดีแค่น่ารัก คือถือแล้วน่ารักแค่นั้นเลย แต่ภาพนางหม่นมากจ้า เป็นสีตุ่นอย่างเงี้ย อันนี้คือจะบอกว่าแบบตากแดดเลยนะเว้ย นี่คือยืนกลางแดดแต่ได้สีแค่เนี้ย อันนี้แบบ cloudy หม่นๆหน่อย อันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีแดด แต่ต้องอยู่ข้างนอก ส่วนถ้าถ่ายในอาคารคือนรกมาก มืดมัวมืดหม่น แล้วก็ถ้าเปิดแฟลชก็ไปไม่ถึง คือต้องอยู่ใกล้แบบใกล้มากๆ อันที่เพิ่งได้มาวันนี้นะ ซึ่งพูดไปแล้วตอนที่ถ่ายตอนกลางวันเนอะ อันนี้คือยืนกลางแจ้ง แต่ว่าไม่ได้ตากแดดแบบแดดจ้า สังเกตว่าก็แดดมั่งไม่แดดมั่งนะ อันนี้คืออยู่ outdoor เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ตากแดด ตรงที่อยู่ไม่ได้อยู่กลางแดด แต่แค่อยู่ข้างนอกตัวอาคาร จะเห็นว่าสีที่ได้ดีกว่า e hello kitty นี่มากๆ ความคมอะไรเงี้ย น่าจะเป็นเทคโนโลยีของเลนส์ที่เขาพัฒนาขึ้น เทียบกับตัวแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เราคิดว่าอันนี้ก็สดใช้ได้อยู่นะ รูปจะวินเทจมากเพราะว่า 10 ปีก่อนนะคะ
ผอมมากอ่ะ
ใครเหรอคนในรูปประกาศตามหาคนหายอ่ะเขาไม่อยู่แล้วนะคะแต่เราคิดว่าอันนี้สีดีมากทั้งที่ทุกอันเป็นยี่ห้อฟูจิฟิล์มหมดเลยนะ แล้วอันนี้ก็เก่ามาก ตัวนี้ใหม่กว่าเยอะมาก แต่เหมือนเลนส์มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ กล้อง Instax ที่มันออกมานานแล้วเราคิดว่าก็ยัง work อยู่ เพียงแต่ว่าณวันนี้อันนี้มันออกมาใช่ไหมก็เชียร์นะ เพราะว่าตัว square ถ่ายออกมาแล้วน่ารัก เนอะความเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสของมันจะน่ารักกว่า
อ่ะ feel เดียวกับเวลาเราวาง compose ก็เหมือนถ่ายรูปอินสตาแกรม
เหมือน Instagram แล้วก็ compose ก็จะวางง่ายใช่ไหมอันนี้มันคือแบบอะไรอะมันก็ไม่เหลือพื้นที่ให้อยู่ในรูป แล้วก็ ราคาไม่ได้ต่างกันมาก ถ้ายิ่งซื้อนะในเน็ตก็จะ ถูกแล้วก็ราคาเท่าๆกัน น้ำหนัก นี่กะมือนะ ใช้ความรู้สึก อีนี่หนักสุด แต่ maybe อาจจะเป็นเพราะว่ามีฐาน แต่อันนี้ก็มีฐาน แต่ก็เบากว่า แต่อันนี้ข้อดีก็คืออะไร
น่ารัก
พอถือแล้วมันน่ารัก มันเป็นกล้องที่พอเราถือไปถ่ายแล้ว object ของเราจะยิ้มแย้มโดยอัตโนมัติว่าแบบน่ารักอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะ
แล้วมันก็ใหญ่มากไม่ได้มีความแบบพกสะดวกอะไรเลย แต่ว่า น่ารักเท่านั้นเองโอเค ปิดท้ายพูดถึงราคา เราคิดว่าราคาของกล้องฟูจิไม่ลงไปเลย มือหนึ่งนะจากร้าน เพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเดินไปซื้อมือหนึ่งหน้าร้านเคย 3,000 กว่าบาทยังไงณวันนี้มันก็ยัง 3,000 กว่าบาท เพียงแต่อาจจะแบบ 3,000 ต้นๆ ตอนนี้มันเป็น 3,000 ปลายปลาย อันนี้ ได้มาในราคา 3,890 บาท ซึ่งเป็นราคาที่แพงที่สุดที่หาได้ในเน็ต แต่ว่าเราซื้อจากร้านที่มันเป็น shop แต่จริงซื้อร้านอื่นก็ได้นะ ก็ถูกกว่านี้ อันนี้ด้วยความที่ซื้อต่อเขามาอีกทีก็เลยแค่ 2,000 กว่า ครับผมส่วนนี้ได้มาฟรี เป็นของฝากจากญี่ปุ่น เพื่อความสนุกสนานเนาะ ถ้าใครจะสนใจนะคะ ตัวใหม่เพิ่งออกมาแล้วก็ไปดูที่ร้านได้ ดิฉันไม่ได้ค่าคอมอะไรแม้แต่อย่างใดแต่ว่า
เราสั่งมาจากออนไลน์
สีมันน่ารัก มีสีขาว ซึ่งเขาใช้คำว่า chalk white มันไม่ได้เป็นขาวแบบขาวจั๊วมันเป็นขาวตุ่นๆน่ารัก แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีส้มพระธุดงค์สวยมาก ขอให้ทุกคนไปดูและไปตำได้ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่าน สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
มีแต่รูปเก่าๆนะ กี่ปีเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้ยังใหม่อยู่ เพราะว่าอัลบั้มคิตตี้ก็ได้มาพร้อมคิตตี้ไง แต่อันนี้อันเก่าอยู่ในถุงนี้ อันนี้เป็นรูปแบบ10 กว่าปีที่แล้ว
ตอนสมัยผอม
ใช่
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ผอมอยู่นะฮะ ผอมกว่าช้างหน่อย